Anekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro mahākāruṇiko hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
เรียนเชิญลุงพลครับ วางปัจจัยบนบาตรพุทธเจ้าเลยครับ ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะครับเด้อ เอาเถอะ แต่เป็นผู้นำ มันบ่ได้เก่งทุกเรื่องเนาะ เช่นมาคุยกันครับ มันจำเป็น ถ้าไม่มีจำเป็นก็ต้องมีครับ แต่ขอออกตัวไว้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ลุงพลครับ พระครูมาจากโซ่ครับ รูปนี้ ท่านพระครูสุทัศน์ครับ มาจากโซ่พิสัยครับ ท่านพระครูครับ นี่ลุงพลนะครับ ป้าแตน ป้าแตน นี่ครับป้าแตน เมื่อวานแต่ก็จะมาร่วมกฐินนะ แต่ให้ลุงพลมานั่งตรงนี้ครับ รอถวาย คุณพ่อครับ คุณพ่อเรียนเชิญด้านนี้ด้วยครับคุณพ่อ มารอถวาย
เบิดบ่
เอาเบอร์อะไรบอกครับเบอร์อะไรบอก คุณลุงถวายอันนี้ก่อนครับ ถวายครับพระพุทธก่อนครับ ยกไปเลย ไปเลยครับ ได้เวลานะครับเนาะถวายเขา อาหารบิณฑบาต ครับ คุณลุงแตะไว้เลยครับนั่งยกไว้ก็ได้ครับ นั่ง ขออนุญาตครับโทรศัพท์พูดเองครับ พร้อมกันครับบัญชีบัญใจถวายอาหารบิณฑบาตเจ้าครับเนาะ ขึ้นนะโมพร้อมกันเลยนะครับเด้อ แล้วก็ว่าตามผมเนาะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมือแตะเข้าเลยแตะครับแตะเลย ว่าตามนะครับเด้อ ครับ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมะยังภันเต บิณฑภัตตานิ จตุปัจจยทานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บิณฑภัตตานิ จตุปัจจยทานิ อัมหากัง ทิฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย อาหารและบิณฑบาต พร้อมด้วยปัจจัย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมทานัง มาตาปิตุนัง ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อันว่าทานทั้งหลาย ของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อญาติ มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ขอถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขถึงสุขยิ่งขึ้นไป ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกทุกชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสวักขัยนู้นเทอญ เอาเตรียมตัวแยกน้ำมาบัดนี้เด้อครับ ยังไม่ได้ครับผม เอาเตรียมตัวนะครับเด้อ เตรียมตัวเด้อ แยกน้ำรับพร พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง
ใจเย็นๆ บ่ทันได้นั่นหรอก